สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับผักไฮโดรโปนิก เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปดูสวนผักไฮโดรโปนิกของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ไปกันเลย นี่คือสวนผักไฮโดรโปนิกโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ของเราค่ะ อื่นเรามาดูพื้นที่ที่เราใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกกันค่ะ พื้นที่ที่เราใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง หนึ่งจุดแปดห้า เมตร ยาว ห้าจุดเจ็ดศูนย์ เมตร แล้วพื้นที่ที่ใช้ในการปลูกผัก สิบจุดห้าสี่ห้า ตารางเมตร
สวนผักไฮโดรโปนิกของเรามีผักมากมายหลายชนิด เราจะพาทุกท่านไปรับชม และรับฟังสรรพคุณของผักแต่ละชนิดกันค่ะ ไปดูกัน ชนิดแรก butterhead รสชาติมีรสชาติที่หวานอ่อนๆ ไม่ขม ทำให้ทานง่าย ใบมีความนุ่มละมุนและกรอบเล็กน้อย คล้ายเนยตามชื่อเรียก สรรพคุณ butterhead เป็นผักสลัดที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ เช่น วิตามิน เอ วิตามิน ซี และธาตุเหล็ก มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตา เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยในระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ชนิดที่สอง ฟิลเล่ รสชาติ ฟิลเล่ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน คล้ายกับผักกาดหอมและสลัดแก้ว ให้ความสดชื่น และมีเนื้อสัมผัสที่กรอบ สรรพคุณ ฟิลเล่ มีวิตามินและแร่ธาตุสูง เช่น วิตามิน เอ วิตามิน เค และโฟเลต ที่ช่วยบำรุงสายตา สร้างกระดูกให้แข็งแรง และดีต่อระบบประสาทค่ะ ชนิดที่สาม กรีนโอ๊ก มีรสชาติอ่อนนุ่ม มีความหวานเล็กน้อย และมีเนื้อสัมผัสที่กรุบกรอบ สรรพคุณ กรีนโอ๊ก อุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิด เช่น วิตามินซี วิตามินเค และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยในการสร้างคอลลาเจน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและบำรุงผิวพรรณค่ะ ชนิดที่สี่ เรดโอ๊ก รสชาติ เรดโอ๊ก มีรสชาติหวานและขมเล็กน้อย มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มกรอบคล้ายกับกรีนโอ๊ก สรรพคุณ เรดโอ๊ก มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าผักสลัดสีเขียวทั่วไป อุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน เค และเบต้าแคโรทีน ซึ่งช่วยบำรุงสายตาและลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งค่ะ ชนิดที่ห้า กรีนคอส รสชาติ กรีนคอส มีรสชาติหวานและขมเล็กน้อย มีเนื้อสัมผัสที่กรอบและชุ่มน้ำ สรรพคุณ กรีนคอส มีใยอาหารสูง ช่วยในระบบขับถ่าย และมีวิตามินซี วิตามินเค รวมถึงเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยบำรุงสายตาและลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งค่ะ ชนิดที่หก เรดคอส รสชาติ เรดคอส มีรสชาติหวานและขมเล็กน้อย มีเนื้อสัมผัสที่กรอบและชุ่มน้ำ คล้ายกับกรีนคอส สรรพคุณ เรดคอส มีใยอาหารสูง ช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย มีวิตามินซี วิตามินเค และเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยบำรุงสายตาและดีต่อผิวพรรณค่ะ สวนผักไฮโดรโปนิกของเรา ปลูกผักในระบบน้ำที่ควบคุมได้ ทำให้มั่นใจได้ว่าไม่มีสารเคมี และปราศจากยาฆ่าแมลง ทุกใบคือความสดสะอาดที่สัมผัสได้ เพราะสะอาดปลอดสารพิษ สดใหม่ เก็บสดจากฟาร์ม ปลูกง่ายโดยไม่ต้องใช้ดินค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ